ดีค่ะ แม่ปาล์มนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ปาล์มจะทำไข่เจียวหมูสับ ให้พี่น้ำขิงกับน้องนโมทานนะคะ ตอนนี้แม่ปาล์มตั้งกระทะแล้วนะคะ ตอนนี้ ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ เดี๋ยวพอเจียวให้พอหอมๆแล้วนะคะ แม่ปาล์มก็จะใส่หมูสับนะคะ หมูสับลงไปผัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ มาดูวิธีทำ ไข่เจียวหมูสับฉบับแม่ปาล์มกันค่ะ เราก็จะผัดหมู ให้พอสุกนะคะ ปรุงรส ด้วยที่แม่ปาล์มชอบใช้นะคะ ก็คือ ซอสซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ พอเริ่มได้ที่แล้วนะคะ แม่ปาล์มก็จะตักหมูนะคะ ตักหมูออกมาใส่ในไข่เจียวที่แม่ปาล์มเจียวไว้แล้วนะคะ แม่ปาล์มก็ตักหมูมาใส่ในไข่เจียวแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ตีให้เข้ากันอีกสักนิดนึง แล้วเราก็ เทกลับไปในกระทะใบเดิมนะคะ ที่เมื่อกี้เราผัดหมูนะคะ
ตอนนี้แม่ปาล์มก็เทไข่เจียวกับหมูสับลงไปแล้วนะคะ มีน้ำมันกระเด็นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพลิกกันนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ข้าวไข่เจียวหมูสับของพี่น้ำขิงและน้องน้ำโมนะคะ มีซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ แม่ปาล์มทำเป็นรูปหัวใจเพื่อดึงดูดให้ลูก ทานข้าวได้เยอะๆนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ปาล์มก็ขอจบการ ทำอาหารแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกดติดตามให้แม่ปาล์มด้วย นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สวัสดีค่ะ